ท็อปคน number one โอ้โห อันนี้ขายปะเนี่ย นิดหน่อยเข้าเป๊ะเป๊ะโอ้โหห้าสิบเต็มเลยมา
เปเอาสามนาทีเลยแล้วไวกิ๊บแบบเอาพี่เติมน้ำมันนี่ลงลิฟต์
ไม่ไม่
สามนาทีโลต่อห้านาทีได้ไง นี่ข้อสามสิบสอง อืม สิ่งใดสามารถระบุตัวบุคคลผู้มีสิทธิ์เติมน้ำมันได้ คอควายแผนก แม่มาเป็นเชื่อบริษัทตัวเองตอบถูกแล้วว่าพี่บุ๋มต้องให้หนูครึ่งคะแนน อืม ข้อสี่สิบแปด
ถ้าพี่แอนทำไม่เต็มก็ตีตูดเลย
ตอนนี้กรรมการกำลังตรวจคะแนนนะครับ <laughs> ผู้ผู้เข้าทดสอบสามารถมาดูผลคะแนนตัวเองได้ทันทีเลยนะครับ
ข้อสี่สิบแปด ผู้ที่
ขออนุญาตถ่ายรูปนะ <laughs> ต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องใช้คำนี้ขออนุญาตถ่ายรูปนะ
น้องอะไร ผู้ที่